เฮ้ยจะดีเหรอวะหัวมันบุ้งชมพูชมพูแล้วนั่นน่ะ
ไอ ไม่เป็นไร
อ่ะไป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 ชี้ไปชี้ไปชี้ไปชี้ ไปชี้ไปชี้เอาตามมาสิเอ้ย
เอาอยู่ในรถ เอาสิ
เออไป
อย่าชนนะเว้ยอย่าชนนะเว้ย
ลงไปชี้ลงไปชี้
อย่าชนนะเว้ยเอ้ย
ไอ้ และผู้ร้ายตัวจริงก็คือ นาย
เอา
เอาอีกคนนึงอีกคนนึง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวได้โอ้ย เฮ้ยมันระเบิดรถเต่า หมดกัน สวัสดีมิตรรักแฟนเกม
และชาวลอสซานโตสทุกท่าน
วันนี้อยู่กับผมโคม่าพี่ชายโคนันและ อ้าว
ชื่ออะไรดี
<laughs> คิดชื่อไม่ออก ช่างมันเถอะอ้าวโอเคเอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงความลับของโทรศัพท์นะฮะความลับของโทรศัพท์ในเกมนะมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำก่อนละกันว่าแถบเครื่องมือในโทรศัพท์มันมีลูกเล่นอะไรให้บ้างนะ ให้ดูนะอันแรกก็เป็นอีเมลนะครับอีเมลนี่ก็คือมันจะบอกว่ามีอะไรลดราคาบ้างมันจะแจ้งเตือนเข้ามาผ่านอีเมลเป็น inbox นะอย่างตอนนี้ ที่เห็นอยู่ ส่วนลดมีบอมบูสก้าใช่ไหม มันจะดูยากนิดนึงนะถ้าไปดูในร้านจะง่ายกว่า อันที่2 text อันนี้
ก็จะเป็นคล้ายๆกับ Messenger ก็คือเป็นข้อความนั่นแหละ
อันที่3เป็น contact นะฮะก็คือโทรติดต่อเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับอันนี้ pay quick job อันนี้ไม่แนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าจริงๆเรากดเข้าไปหาดูเองดีกว่านี่ตรงนี้นะครับออนไลน์แล้วก็ไปที่ job pay job Rockstar Create อันนี้เราเลือกเองได้ไง เลือกเองได้คีย์เองได้ว่าจะเอาภารกิจอะไรนะก็เลยไม่จำเป็นเท่าไหร่นะตรง Pay Quick Job ตรงนี้ Job List อันนี้ก็คือเป็นหน้าต่างที่เวลาคนเขาส่งคำเชิญชวนเข้าไฮเข้าทีม Deathmatch เข้าอะไรก็แล้วแต่ภารกิจต่างๆนั่นเองที่นอกเหนือจาก Section รวมทั้ง Biker ด้วย Biker นี่ก็จะมาอยู่ใน Job List ตัวนี้ Setting อันนี้ก็ลูกเล่นเยอะอยู่นะมี Background นะฮะ Background ของ หน้าจอหลักนี่ไงเปลี่ยนละเห็นไหม มันจะมีเลือกเยอะแยะมากเปลี่ยน background ดูเอาเป็น Blue Circle นี่ไงเปลี่ยนอีกแล้วเป็นกลมๆแทนละ อันนี้ Invite Sound นะครับก็คือเสียงเวลามีคนอื่นชวนเข้ามาเนี่ยดังงี้เลยเนี่ยติ๊ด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 เนี่ยถ้าเราปิดไปมันก็จะไม่ดังถ้าเราเปิดไว้มันก็จะดังงี้ Ringtone เสียงริงโทนต่างๆกันเอง Snapmatic อันนี้คือโหมดถ่ายภาพ ธีม เลือกสี สีของโทรศัพท์จะเอาสีไหนเลือกเลย vibrate ก็จะเป็นตัวสั่นนะ Snapmatic ถ่ายรูปนะ มาเซลฟี่กันหน่อยสิ ขอท่าหล่อๆท่าหนึ่งท่าอะไรก็ได้ที่คิดว่าหล่อที่สุด โอ้เหมือนเกย์เลยท่านี้
โอ้โหเปลี่ยนแป๊บ
<laughs> ไม่ทันแล้วถ่ายแล้ว ต่อไปอินเทอร์เน็ตอันนี้ท่องอินเทอร์เน็ตซื้อของช้อปปิ้งดูข้อมูลข่าวสารอะไรก็ตามนี้เลยนะฮะคงรู้กันอยู่แล้ว และอันสุดท้าย Secure Serve ก็คือการชวนเข้า CEO หรือว่า VP นั่นเองนะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีตึก CEO เราก็สามารถสมัคร CEO แล้วก็ชวนคนอื่นเข้าได้นะครับคนอื่นเขาจะต้องมากดจอย CEO ของเราจากตรงนี้ Secure Serve โอเคแล้วที่เราได้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเราจะมาเจาะลึกตรงนี้กันนะฮะก็คือตรง Contact นั่นเองนะครับ อ่ะอันแรกที่เป็นชื่อของคนอื่นในเซิร์ฟ เห็นไหมตอนนี้ มีชื่อคนอื่นในเซิร์ฟชื่ออะไรชื่อเพื่อนเราโทรไปได้เลย ส่งข้อความหาก็ได้อันนี้ First Light 01 ตอนนี้นี่เองนะฮะถ้าเกิดเราโทรไป คือเวลาจะพูดอะไรเนี่ยเราก็ต้องกด N พูดค้างไว้ด้วยเหมือนกับเวลาเราคุยในเซิร์ฟ Public แต่ในขณะที่เราโทรเนี่ยเราจะคุยกันได้แค่2คนแค่นั้นเองอันนี้ Agent 14 ก็ไม่มีอะไร Assistant อันนี้ต้องอยู่ใน CEO ก่อนนะก็จะสามารถเรียกเฮลิคอปเตอร์ได้
You're through to HQ.
เรียกเฮลิคอปเตอร์หรูกับประกันรถมูซี่เป็นรับ job พิเศษ อันนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะไปขี่เอาได้ กัปตันอันนี้กรณีที่มีเรือยอชต์จะมีตัวนี้ขึ้นมากัปตันนะฮะก็สามารถเรียกเรือกับเฮลิคอปเตอร์เพื่อที่จะไปที่เรือยอชต์ได้ดอมอันนี้รับภารกิจทั่วไปปกติอีกอย่างหนึ่งก็คือโทรไปกดสั่งกดระเบิดรถนะฮะ downtown อันนี้เรียกแท็กซี่นะครับเดี๋ยวเรียกให้ดูเลยดีกว่า You don't have enough cash to pay for basic taxi fare ชิบหายแล้ว <laughs> ตังค์หมดแล้ววะเนี่ยนรกไม่มีตังค์ อ่ะดูต่อก็โทรเรียกแท็กซี่นั่นแหละ set waypoint set ไปนู่นไปนี่เองได้นะ อันนี้เจอหลาดก็รับภารกิจเหมือนกันลามาเฮ้ยอันนี้ฮาเตรียมตัวโดนปล้นยัง
How can I help you, homie?
ฮะเตรียมตัวโดนปล้น
Cool, my man on his way. Later, homie.
เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าถ้าเราโทรไปหาลามา แล้วเราเสียตังค์กับมันไป1,000เนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้น
ไอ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 
นั่นมันมาแล้วนะเรียบร้อยฮะลงไปนอน ไงเสียตังค์ไปเท่าไหร่นะ คนที่ถูกตบก็จะลงไปคุยกับรากมะม่วงแป๊บหนึ่งนะรวมถึงกับตังค์ที่คาอยู่ในตัวนะครับ ที่ไม่ได้ฝากบัญชีไว้เนี่ยก็จะหายไปด้วยนะฮะโดนโดไปพร้อมกันเลยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าฆ่าอีโจรตัวเมื่อกี้ได้แล้วตามไปเก็บคืนนะฮะก็จะได้ตังค์คืนนะครับ เลสเตอร์ โทรหาเลสเตอร์นี่
I'm guessing you don't want a back rub.
ก็มีคำ สั่งให้มากมายเลย
How can I help?
Set Bounty คือเราตั้งค่าหัวคนอื่น
Okay. Who are we hitting?
นี่เลือกตั้งค่าหัวได้เต็มที่เลยก็ 10,000 นะ มีเยอะ Remove Wanted Level อันนี้ก็คือลบดาวนะ ลบดาวที่ตำรวจไล่ล่าเรา กดปุ๊บเสร็จปุ๊บทีนี้มันก็จะลดดาวให้เองเลย
ดาวละ200
ดาวละ200 Off Radar นี่ก็คือการที่เราจะ stealth หายไปจากแผนที่นะ คนอื่นเขาจะมองไม่เห็นเรา 1 นาทีนะครับ
ถ้าหากว่าเราเล่นอยู่ใน job อย่างเงี้ยแล้วเรา ใช้ คำสั่งของไอ้ Reveal Players ก็คือเราจะเห็น player ที่อยู่ใน job ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้แป๊บหนึ่ง
อ่าฮะ Request Job นี่ก็เหมือนกับ ANPC ที่เราไม่แนะนำให้โทรที่ผ่านๆมานะ Replay Heist นี่ก็ทำ Heist ใหม่ Cancel Heist ก็ยกเลิก Heist นั่นเองนะ ก็เสียตังค์ไป Locate Boat ก็คือหาเรือหาเฮลิคอปเตอร์หารถที่ใกล้ที่สุด หาเครื่องบินที่ใกล้ที่สุดนะ มันก็จะเป็นขึ้นในแผนที่ให้นะ ก็ไม่ได้มีอะไร ดีเท่าไหร่หรอก
Okay then. Wow.
ว้าว
Weirdo.
อันนี้ Mask ก็ไม่มีอะไร โทรเพื่อเรียกงาน Request Job มาตินก็โทรเพื่อ Request Job Mechanic อันนี้นี่ของดีนะ โทรเรียกรถตัวเอง
What you need, boss? Some wheels? I can bring 'em round.
เลือกได้เลยว่าเราจะสั่งรถของเราที่อยู่ในบ้านหลังไหน นี่สั่งมาได้เลยนะ สมมุติเอาสัก
I'll bring it to you.
811 แล้ว กัน
Okay, I got stuff to do.
โอเค มีข้อแนะนำนิดนึง เวลาสั่งรถเนี่ย หันหน้าเข้าหากำแพงนะ อย่าหันไปทางถนน ไม่งั้นรถจะไม่ spawn นะครับ โอเคมาแล้วนี่ไง ได้แล้วรถของเรา แต่มันมี delay นะ ประมาณ 5 นาทีก็ต้องรอไป ถ้าเกิดสั่งแล้ว Merryweather อันนี้นี่สุดติ่งแล้วบอกเลย มันมาก มีให้เล่นเยอะแยะ
Merryweather, because security's a private matter.
อันแรก Ammo Drop
What can I do for you?
Ammo Drop ก็คือเรียกให้เอาอาวุธเอากระสุนอะไรพวกนี้มาส่งมาเติมให้เรานะ มันก็จะมาเป็นล่มลอยมาตกหน้าเราเลย Backup Helicopter <coughs> Backup Helicopter อันนี้ก็คือเราเรียกเฮลิคอปเตอร์มาช่วยเรายิงหนึ่งลำ แต่กากครับ มันมีแค่ทหารหนึ่งคนที่ซุ่มอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ช่วยเรายิงแค่นั้นเอง Boat Pick Up นี่ก็เรียกเรือมาเก็บเรา <laughs> เรียกเรือมารับเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปตกอยู่กลางทะเล
เรียกเรือมาเก็บเลยเหรอ
แต่จริงๆแล้ว แนะนำ
Goodbye then.
อย่าไปโทรเลย เราใช้ Kill Yourself เอาง่ายกว่า กลับมาเกิดที่ฝั่งเลย มีเฮลิคอปเตอร์ pick up เขาจะมีคนขับเฮลิคอปเตอร์มารับเรา แล้วเราก็set waypoint ไปได้ว่าจะไปที่ไหนแม่งดูหรูดีไหมล่ะ VP ไหม อันนี้ Call Mercenary
Please specify a target.
แหมมันต้องลองสักหน่อยละ Mercenary การเรียกทหารรับจ้างเนี่ยมาฆ่าคนในเซิร์ฟ เราเลือกได้เลยว่าจะให้มันไปฆ่าใครนะ เสีย 7,500 เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆทยอยกันมาถล่มกันเรื่อยๆนะ
แล้วทำไมต้องกูล่ะ
เอามันไม่มีใครไง ก็ลองดู
มาแล้วนะไง
ไหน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  เฮ้ย นี่ไงมาแล้ว แน่แน่แน่โอ้โห มากัน3 คัน3 คนต่อ1คัน
แล้วเดี๋ยวก็จะส่งมาเรื่อยๆถ้าหากว่าเป้าหมายยังไม่ตาย
ใช่ ถ้าเป้าหมายยังไม่ตายมันก็จะส่งมาเรื่อยๆนะ มันไม่หมดแค่นี้แน่นอนนะ
นี่อ่ะคันนี้ส่งหนักเลยรอบแรกมาคันเดียวรอบนี้มาสองคันเลย
ไหน โอ้โห นี่ไง มาอีกแล้วรอบนี้มา2คัน บึ้มไปหนึ่ง เนี่ยแหละทหารรับจ้างที่ว่า
โอ้ย
เรียบร้อย
Target down. Please contact us if you need any more problems solved.
Target down ดีมากดีมากทำงานดีบริษัทนี้ใช้ได้ 7,500 ดอลลาร์ต่อ1ชีวิต ลงมือฆ่าเองน่าจะง่ายกว่า เวลาคนอื่นเขาโดนยิงตายได้ก็สะใจเล็กๆน้อยๆนะ แล้วก็อันสุดท้ายของ Merryweather ก็คือ
Through to Merryweather Security Consulting. What can I do for you?
Air Strike นะครับ ถ้าเราโทรไปเสร็จมันก็จะขึ้นพลุ flare อย่างนี้นะครับ
Call back soon.
ให้เรารีบปาออกไปนะ
Fire the hole
นี่อย่างนั้นเลย เอื้อ
อ้าว
หนักนะ แน่มันก็จะมีเครื่องบินบินผ่าน เนี่ยมันจะตกมาเป็นอุกกาบาตเลยนะ อารมณ์แบบ Red Zone ใน PUBG เลย อันนี้โทรเรียกประกันนะ สีชมพูชมพูนะ ชมพูชมพู
Hello,
ลิ้น พันกัน
this is Morse Mutual Insurance.
เขาก็จะให้เราเลือกบ้านนะครับ ที่เราต้องการที่จะเรียกรถคืน อันนี้กรณีที่เราซื้อของจาก Warstock นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถถังเฮลิคอปเตอร์
Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management.
Hydra เครื่องบินอะไรต่างๆ
How can I help?
นะ พวกนี้ก็จะต้องโทรเรียกแต่ปีกาซัสนะครับ แล้วเขาจะไม่เกิดใกล้ๆเรา เขาจะไปเกิดตามจุดที่เหมาะสมสำหรับเขา แล้วเราก็ต้องขับไปเอาเอง เราจะสั่ง Hydra
Great. The aircraft is waiting for you at our nearest airfield.
ดู
We trust you'll be happy, sir.
Hydra จะเกิด ได้ ใกล้ที่สุดก็ตรงนี้ จากที่เราอยู่ตรงนี้ถือว่าไกลมากเลยนะ ต่อมา ลอน ซิมิออน 2 คนหมดแล้วไม่มีอะไร ทั้งหมดทั้งมวลที่ยังไม่จบนะฮะ ก็ยังอยู่ในหมวดของ Contact นะครับ แล้วก็กด Scroll Mouse จึ๊บทีหนึ่งมันจะขึ้นมาเป็นตัวเลขแบบนี้ เราจะโทรไปที่ไหนดีเหรอ โทรไป 911 แล้วกันอะ แล้วก็กด Scroll Mouse อีกที แปะ กด Scroll Mouse ก็ได้ กด Space Bar ก็ได้
Hello, this is 911. What emergency service do you require?
ต้องการบริการอะไรดีจ๊ะ มีโทรเรียกหมอ โทรเรียกดับเพลิง แล้วก็โทรเรียกตำรวจ หมอแล้วกันเนาะ
Thank you. Paramedics are en route to your current location.
Paramedic นะ
ไงมาแล้วจอดอยู่นู่น
ไหน เฮ้ย มาไวมากเลย ใช่เหรอ ใช่ที่เราโทรเรียกเหรอ
เปล่าไม่ใช่หรอก
โอ้ย เอ้า โอเค วันนี้นะฮะ นักสืบเซนและนักสืบไม้ วันนี้นะที่เราแต่งตัวมาเป็นธีมนักสืบแบบนี้ เพราะว่าเราจะไปล่าเบอร์โทรกันนะ เราจะไปหาเบอร์โทรกันว่าในเมืองนี้จะมีเบอร์โทรอะไรให้เราโทรไปบ้างนะ ทุกเบอร์เนี่ยมันก็จะมีปฏิกิริยาตอบรับไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปตามล่าเบอร์โทรกันดีกว่า มีตรงไหนบ้าง เฮ้ย พิซซ่ามีเบอร์โทรไหม ร้านพิซซ่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย
เออ
ไม่มี แล้วคนหิวพิซซ่าจะให้สั่งตรงไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
1112เหรอ
open 24 ชั่วโมงแล้วทำไมเห็นร้านปิด
เออเนาะ เฮ้ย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 นั่นไง นั่นไง Dairy Global ข้างตรงข้ามอะตรงข้าม ตรงข้าม 5550111 พร้อมนะ นิ่ง เฮ้ย
มันมาเป็นเสียงเพลง
มาเป็นเสียงรอสายเลย โอ้โห เสียงแม่งแสบไปยันดาก
คือจริงๆจริงๆมันคนรับสายนะนั่นน่ะ
แต่มันไปกดผิดใช่ไหม มันไปกดโดนปุ่มพักสายใช่ไหม
น่าจะใช่เสียงเพลงมาตลอดเลย
<laughs> อารมณ์แบบบางทีมันโทรไปหาคนแล้วแบบ จะกดรับสายดันไปกดพักสายแล้วแบบ เฮ้ยกูคุยกับใครวะ เอ้าจบแล้ว คือจริงๆ ถ้า Rockstar มันจะไม่ใส่ใจรายละเอียดตรงนี้ มันแค่แบบใส่ให้แบบโทรไปหาทุกคนมันก็ตัดสายทิ้งหมดเลยเหมือนกันหมดเลยก็ได้เนาะ แต่เผอิญก็ยังอุตส่าห์จะทำเป็นลูกเล่นเหมือน Easter egg มาให้เราตามหาซะอย่างนั้น ต้อง323ด้วยไหมเนี่ยนี้ 323 555 0108 ไม่มีใครอยู่เอ้ย
We're not here. Call back later.
เอ้า
เขาบอกเขาไม่อยู่โทรมาใหม่
เออแล้วใครรับสายวะ
เฮ้อ
ขอความตอบรับ โอ้โห อย่าไปคิดมาก ไปต่อ
ขอโทษเอ้ย
เฮ้ย ฟ็อกซี่ ดูเก่าเนาะ
นี่ไงร้านเราเอง
<laughs> ร้านขายอะไรเนี่ย มือถือ
Foxy Phone
อ๋อ ฟาร์มาเซีย เฮ้ยเจอเบอร์แล้วเจอเบอร์
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ รับสายแล้ว
พร้อม
เอ้า อะไรรับสายแล้วก็ตัดสายทิ้ง 5550160 ฟอเรน
Thanks for calling. To check for hours and availability, visit our website.
ฮะ ให้ไปติดต่อเว็บไซต์แทนละ 5550191 มี 550178 ต่อด้วยนะ
มันเป็นภาษาอะไรวะ
ภาษาลาติน โอ้ย
What the
นี่มันเบอร์แฟก
โอ้ยใครต่อเน็ตคอมเมื่อ10 ปีที่แล้ว เขาทำธุรกิจกันยังไงนะโดยที่ไม่มีคนมารับสายโทรศัพท์เนี่ย
เออ
<laughs>
ก็ ไล่ยิงระเบิดตุมตามกันทั้งเมืองขนาดนี้ คอลเซ็นเตอร์มันคงตายกันหมดแล้วมั้ง
ดูเหมือนคนที่เมืองนี้เขาจะมีความสุขเวลาโทรศัพท์นะขึ้นต้นได้555ทุกเบอร์เลย
เฮ้ย มันมีเว็บไซต์ว่ะ ลองดูเว็บไซต์กันบ้างดีไหม
ไหนเอาเว็บไหน
ถอย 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 ถอยไม่ต้องสี่แยก แวบๆ นั่นไง เออ
ลองดูไหม
โอเคป่ะ แมป เฮ้ย เฮ้ย เข้าได้จริงด้วย ไม่มีอะไรเลย เว็บไซต์เข้าดูอะไรไม่ได้เลย โถ ไอ้หอกหักเอ้ย นี่
9คาทูนจะโทรยังไงวะเนี่ย
ซ้ายซ้ายซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายมือ 0161
This mailbox is full.
เอ้า
Goodbye.
กล่องจดหมายเต็ม
เดี๋ยวโทรสายหรือโทรเลขทำไมมีกล่องเต็ม ฟอร์เรน
เนี่ย เบอร์เนี้ย เบอร์ใหม่ยังไม่เคยเจอ
Hey, stop prank calling me!
เฮ้ย เฮ้ย มีคนตอบว่ะ
ไม่เสียงเหมือนรอนเลย
เออเนาะ ใช่เสียงมันเหมือนไอรอนเลย
Stop prank calling me เลิกโทรมาแย่ได้แล้ว คืออะไร
Hey, stop prank calling me!
นี่ข้างหลังนี่ไงเนี่ยเบอร์ใหม่เบอร์ใหม่เบอร์ใหม่
เอออันนี้ เฮ้ย 0139 เลขคุณนะ
แต่เลขข้างหน้ามันไม่ใช่เลย
อ๋อเหรออ่ะลองดู 2 8 4 5 5 5 โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้ขอบคุณ อ่ะโอเคเอาเป็นว่าวันนี้ที่เรามาท้าพิสูจน์เบอร์โทรกันก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่แต่ก็นั่นแหละยังพอได้รับรู้ว่าในอีกมุมนึงนะที่ Rockstar เขาก็พยายามที่จะสร้างสรรค์ขึ้นมานะเพื่อที่จะให้มันดูแบบ real มากขึ้นกว่าเดิมอ่ะดูเป็นชีวิตดูให้มันมีมิติมีชีวิตชีวาของเมืองมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะด้วยการใส่ลูกเล่นอะไรเข้าไปในแต่ละเบอร์ไม่ใช่ว่าเบอร์ทุกเบอร์ในเมืองโทรไปก็อาการเดียวกันหมดเลยอย่างนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรน่าสนใจน่าจะแอบซ่อน Easter egg อะไรบางอย่างเอาไว้นะฮะใครที่อยากจะติดตามตอนต่อไปนะครับว่ามันจะมีอะไรอีกนะครับก็ไปลองค้นหากันดูหาตามทั่ว map ต่างๆแล้วก็โทรตามเบอร์นี้เลยนะฮะวันนี้หมดเวลาของเราแล้วถ้าใครที่ถูกใจนะฮะชอบใจคลิปของเรานะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดแชร์ให้กันด้วยก็ดีนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีสาระอะไรดีๆมาฝากกันอีกก็รอติดตามกันต่อไปนะฮะหรือว่าใครอยากได้คลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ในช่อง YouTube ของเราเลยนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ผม Zenzozay และ First Light 01 นะฮะต้องลาทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมชี้อะไรเหรอ อ๋อท่าประจำและคนร้ายก็คือเม้นแรก
นะ อ้าว
<laughs>